เปิดบิลรับไปขายขั้นต่ำสิบระดับขึ้นไป
เริ่มขั้นตอนแรก
เปิดบิลครับผิวสองสีใช้เบอร์ไหนคะ ผิวสองสีใช้
ใช้เบอร์สอง
สองเบอร์สอง
เอาขึ้นมานี่ คือบล่างกอกพูนพูนไปล่างกอก
นี่ละเอามันเดี๋ยวมันถือไปตรงมันแย่อยู่
นั่งลง เอาหนาชัดๆเลย เอาน้ำใส่หรือเปล่านะ
ใส่แล้ว
อะใส่ตอนไหน กล่องสดๆเลยค่ะพี่น้อง คนเป็นสิวเป็นฝ้า เราบ่มีฝาเด้แต่ว่าเรามีแต่สิวอ้อ
อืมอืม
กาแฟ โอ้ <laughs> สบู่นาริตะนะคะกำลังสิว่ากาแฟ
ฟ้องดีดีพี่น้อง
สบู่นาริตะพี่น้อง
หนูเธอ
ก้อนละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทตอนนี้เพิ่นจัดโปรเด้อค่ะ สั่งสี่ก้อนขึ้นไปก้อนละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ อันนี้บ่ได้มาโฆษณาขายของล้างหนาอยู่ค่ะ
ล้างด้วยสบู่ไอ้ในตาอยู่
ขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้สิมาเฮ็ดหนาให้เบิ่งคักๆโลดบ่าวนอนหน้าเพิ่นล้างหน้าแนวใดนี่นะคะ
จากจากคนที่บ่ค่อยทาไอ้
สบู่
บ่ค่อยดูแลหน้าเจ้าของเนี่ยมันจะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง
นาริตะ แม่นต้องคุ้มเอา เมื่อใดบ่คุ้มก็ให้กันเกาะนะอันเงาะปลาคือเพิ่นว่านั่นล่ะ ไปล้างออกมา <laughs> นี่ละของแท้อะล้าง มืดแล้วทั้งนั้นเอาชัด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 เบิดก่อนหนึ่งเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันว่าหน้าสิเป็นจั่งใด
โอ้ยไม่เคยไม่เคยกินทุเรียนมาหึคือได้กินทุเรียน
น้ำหูพี่ยังบอกอยู่ ฮะ
แล้วก็เบิ่งให้เราบ่เห็นเลย
ฮะบ่เจ้าจะคือสิถูคักถูแหน่
เออบอกไม่ซ่อมซ่อมแต่ผมไม่ต้องติดไปยกโอ้ซ่อมติดไปอ่ะ
โอ้
เสร็จหรือยังคะ
จ้ะใกล้แล้วจ้ะยังไม่ทันดีจ้ะ
ดาวนา บ่าวนอนมา
สบู่
สีดาหอดกะงอน
บอกนอนนา บอกนาแต่ว่ามาออฟฟิศประจำ
เออฮะ
เพราะว่าเมาหมด เจ็บปากกัดปากของ
กินข้าวแซ่บพุ่น
เฮ้ยว่าเสียบถั่วเขียวมันแหลมไหมนี่แม่เนี่ยแหลมมากเลยเวลามันกัดตัวของกัดประจำเลยที่เป็นไฮมอนอยู่
ไปเกียร์ออก
อืม
เขาเอิ้นอีหยังเอาตะไบถูลง
มันมีคนเป็นอ่าอันแหลมแห้ง
เฮ็ดได้ งามได้ล่ะ
งามแต่ว่ามันเจ็บมันกัดปากอยู่ของ เอาเธอเอา
ไหนไหน
มาพี่เอาพี่เอาพี่เอาพี่
ไหนไหน
เอามาเหยียบมาห้ามพี่เหยียบไม่ให้ไกลข่อยเออ
อันเทียบหน้าก่อนสิ
ให้ดูหน้าตอนนี้ อันนี้คือหน้ายังไม่ทากันแดดนะครับ เดี๋ยวเราจะบีบกันแดดบนลงไปหน้าพี่เขาแล้วก็ให้ทาพี่ด้วยลุง
เว้ย
เพราะเกิดเกิดเกิดที่หลังแม่สองสามปีเองนะ
สอง
โอ้ยเดี๋ยวเราสีเคลียร์เราสีบริ
อ้ายก็ได้อ้ายก็ได้
เอามา
นะ
เอาหน้าใกล้ๆนะ อันนี้อันนี้คือหน้าใกล้ๆ อันนี้ตอนนี้ยังไม่ทากันแดด ยังไม่ทาแป้งนะ โอเคนะ
เอาหลอดเดียวกัน
มันมีโต๊ะบ่โต๊ะโต๊ะมัน
มีเก้าอี้ก็มี
นี่นี่
เออ อันนี้ก็ได้
ไปจังตาม
ไปไปหันละ โอเคจ้า
เปิดที่แถวพัดลม
เห็นแล้วบอกพี่น้อง
เดี๋ยวเขาจะบีบให้เจ้าเด้อ เอาผมขึ้นนะมันสั้นไล่เต็มผมอยู่ก็ไม่แม่นที่สู้มา
อย่าบีบผมกัน
ขนาดที่ชูคุยเต็มนะ
คิดอยู่เยอะนี่คิดอยู่เยอะนี่
โอเคอ่ะ
ก็เปล่าเนาะ
เกียร์เลย
ดูด้วยวะ
เกียร์ เกียร์ไปหน้า
ก็จะเปล่าเนาะ
ใส่แป้งเจ้า
เจ้ากับท่ามันเป็นโจรถ้าเที่ยวหมอเกียร์เกียร์กันสามปูน
ตุ๋ยก็จริง
เออเฮ็ดไปนำกันเนาะพี่น้องเฮ็ดไปนำกันเนาะเออสำหรับเอ่อสำหรับผู้ชายที่บ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง
มองซอกเออ ไม่อันนี้คือผู้ชาย ผู้ชาย
อะ
เฮ็ดดี
เดี๋ยว เดี๋ยวคนเบิ่งเท่าไหร่นะก็เป็นเจ้าขึ้น
ๆเอาเร็วๆตามองขอใต้ตามองนั่นน่ะเออ
ใส่แป้ง
มองปากพร้อม นี่มองเรื่องนี่
อืมเดี๋ยว
เออ
พื้นที่ท่าหลายเนาะ
ทิชชู่เนี่ย
มองคอเนี่ย
ทิชชู่
กลาง
โอ้ยพวกเจ้าคือหัวครับหัวแน่เลยเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ฮะเบิ่งได้ปะ
น้ำหูน้ำตาเบิ่งไอ้พี่น้องกับหัวแต่หัวแตกเลย
เบิ่งครับหูปากเออ
กระเป๋ากระเป๋า
เงินพี่น้อง อีหลีบ่นี่จังซี่บ่
จะขึ้นหลายแหละ
แปลว่าหนาเจ้ามันไม่ใช่แบบนี้เนาะ
นี่พี่ว่ายังอยู่ว่าอะไรเนี่ย อย่างน้อวะเนี่ย
กระเป๋าเจ้าอยู่ไสจอยแป้ง
อืมโอ้
บ่มี อันเบอร์สองนั่นน่ะ
เออ นี่ละกันแดดแล้วแบบนี้เบอร์สามนี่บอ
มีมีอยู่เนี่ยล่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นอยู่แล้ว
เอาของเจ้ามา
เอา เจ้าคือถ่ายแล้วเครื่องหนึงจังซั่น
เจ้ากันจะว่าอันบัวคือเอา เขาก็ให้ที่ละจูดท่าอย่างนี้
อื ม
แต่ว่าหน้าแบบบัวมันก็แบบว่าแต่อยากหัวนะ
เบิ่งลูกไปเคยกัน
มันเลยไปเบอร์น้ำกันอะไรพี่บอเออ
นั่นเห็นบ่นั่นแก้มฝั่งนี้ก็ยังบ่ทันได้มีอยู่
อืมก็ทำได้
เบิ้งเดี๋ยวเราให้ไหน
เออเบิ่งเบิ่งคนนี้เลยโอ้ยเอาอ่ะ
นี่เด้ฝั่งนี้เห็นบ่บ่มีนี่
ก็มัน
นั่นเบิ่งติละหน้าเลาคือบ่ติดอัน
ก็มันก็มันเขียดกันให้กันอืม
อย่าว่าเครียดถอดเจ้าหนละว่ามันสาปูนเอาไอ้เบิ้ง
แม่นตัวเจ้าทางพวกเจ้าก็จะหัวกันคักแน่เด้ <laughs> ก้นหัวใจเนาะก้นหัว
เบิ้งอืม
ทิชชู่บ่นั่นเต็ม
ที่สู้ได้มันบ่ส่วนหนึ่งคือที่สู้มันมันว่ามันมันขอหนาว่าอะไรมัน
เออ
ก็ฟ้าวก็
ฟ้าวว่าซั่น
บอกกันจะฟ้าวแหม่ FC เพิ่นบ่ฟ้าวไปใส่ดอกวันหยุดเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็สินั่งเบิ่งพูน3,000แล้วมาหัวข่อยบานพุ่นเจ้า
ส่งไหมครับแป้งที่ฟินแลนด์
โอเค
ส่งประเทศฟินแลนด์
เห็นไหมมันก็เข้าหน้าแล้วเพราะว่าแกคือแกเกลี่ยไม่เป็นไงมันเลยแต่อยากหัวเมื่อกี้น่ะ
เนียน
แม่
ไม่ใช่ว่าทาแล้วมันจะแต่อยากหัวนะอันนี้คือ
พวกเจ้าบ่กลัวเขากลัวแน่เลย
รอบเกียร์บ่เปลี่ยนแล้วจ้วกขึ้นรถเท่าเดียว
เขาก็หมุนๆทีละหน่อยๆไป
เออ
เออ
นี่เวลาทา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 แบบนี้
เรื่อยๆไปเรื่อยๆอืมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เจ้านี่ดูๆเด้อ
ฟังนี่ฟังนี่เสร็จแล้วบ่เขาไม่ให้ฟังเดียวแล้วก็น้ำสอบผู้ด่างเฮืองนี่ก็จะตรงนี้มันแบบว่าเข่านา
เจ้าเฮ็ดดูๆเด้อบัด
มันก็คือผงชูรสอันบนัวโอเค
เจ้าเจ้าไหลวิธีเฮ็ดดูๆเด้อบัด
กองกันอยู่หม้องเดียว
แป้งเบอร์สามถ้าแป้งเบอร์สามพี่น้อง อันนี้แป้งเบอร์สามเด้อ อันนี้แป้งเบอร์สามเด้อ โอเค เบอร์สามเบิ้งอยู่ท่าเบิ้งนี่ อันนี้เอาท่าข้างท่าฟังเดียวก่อนไม่ได้ท่านี่ท่าฟังเดียวก่อน
อืมเออนี่เจ้าก็ลงไหลดูๆเด้อวิธีทา
อืม
ผู้บ่เป็นคือข่อยก็สิบ่มีแน่อยู่บ่
มีลิปบอเอาลิปแม่ได้เด้อมันจะเป็นซีปีอันเอาพี่ฮองเต
สีชมพูเนาะมีอยู่สีชมพู
มีมีอยู่ปวดมีแบบดีเด้เองแต่งบ่เป็น
คือหน้าขาดการบำรุงมานานแล้วนะครับผมแต่งหน้ายากนิดนึงละกันนะจ๊ะ
อืมถ่ายไว้เด้อสิไปเบิ่งวิธีเฮ็ด
วันนี้พี่ได้เยอะเดินเลย
ไหลดูๆแต่เจ้านี่สำหรับคนบ่เป็นคือข่อยแม่นบ่ล่ะอืมหมุน บวกเข้าไป
เหยียบเข้ามาหันหน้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 าเออ
อืมนะให้เกียรติผัวนิดนึงเนี้ยครับยกหัวยกหัวขึ้นหน่อย
หันมาหันมาอันนี้นึงเออ
จ้าจ้า อืมสีไข่เคี่ยงกันแล้ว
เอามันสาแก่ใจนี่แหละพี่น้องคนของการบ่เคยบำรุงหน้าเจ้าของจักเที่ย
เดี๋ยวยังเหงือกให้ข้อนแข็งเออ
เออ
เห็นไหมไหนดูสิหันมาสิ เออ หลับตาลืมตา มองบน
เราบ่เคยแต่งหน้าแล้วสิ อืม
ก็ได้ท่าเครื่องนึงนั่นนะตุ้ยยังที่เห็นนั่นล่ะ
สิบ่มีอยู่บ่ผัวผู้เจ้าแหมสิบ่คือข้อยแหน่ว่าแต่งบ่เป็น
เอ้ย ใครขึ้นนกเกาอยู่มีลิฟต์บอขอลิฟต์เนี่ย
นั่นแหละ
รีบสีชมพูเลย
สามตลับส่งฟรี
คือกันเหรอวะ
สามตลับส่งฟรี นี่เดี๋ยวพี่เอาพรีเซนเตอร์พูดรอมาหนีนี้มาดิพวกนี้แล้วนี้ มาอายเจ้า เออ มือกันยังมือละออกไปเลย
อ้ายก็ลูกแต่บานปากพี่สอง
เออเพียเออให้มันเข่านะอันนี้จะทาแป้งเบอร์สามให้เหมือนกันเพราะว่าหน้าหน้าเป็นโทนโทนแบบตากแดด
จนพาผมมาเห็นหยังไว้บ้านกันดิ
เออ อันนี้
ก็ดูแห้งเลย
จะทาให้ดูเบอร์
อิหยังอะนี่
อันนี้ผู้ใช้บ้านฟรีใช้เบอร์สามนะคอยใช้เบอร์สามด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้นะค่อยใช้เบอร์สามอืมอันนี้ก็แอดมินเหมือนกัน เออ
อันนี้แฟนแอดมินติ๊ก
แค่แอดมินเอามาทามาทาเออ